สวัสดีครับผมหมอมิกจาก Hora Clinic ก็มีคำถามมานะครับว่าฉีดฟิลเลอร์บริเวณหน้าผากเนี่ยอันตรายไหมนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับหน้าผากเนี่ยเป็นบริเวณที่มีเส้นเลือดค่อนข้างเยอะครับแล้วก็วิ่งเข้าสู่บริเวณรอบดวงตาได้ค่อนข้างไวนะจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะต้องใช้ความชำนาญระดับหนึ่งแล้วก็ต้องมีทักษะในการฉีดระดับหนึ่งนะครับสำหรับผู้ที่กังวลว่าจะฉีดฟิลเลอร์หน้าผากดีไหมแนะนำว่าอาจจะต้องดูคลินิกที่ได้มาตรฐานดูคุณหมอว่ามีความชำนาญมีทักษะเพียงพอมีเทคนิคในการฉีดที่ดีแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับบริเวณหน้าผากด้วยนะครับสำหรับหน้าผากเนี่ยตัวส่วนตัวผมเนี่ยผมจะแบ่งเป็นสองอย่างเนาะคืออ่าคนที่ฉีดเพื่อแก้ปัญหากับคนที่ฉีดตามเทรนด์ตามปัญหาเนี่ยบางคนจะมีปัญหาว่าบริเวณตรงนี้ครับจะเป็นแอ่งเป็นหลุมลงไปก็จะทำให้ดูไม่สวยนะครับหน้าผากไม่ได้รูปนะครับผมอาจจะมีปัญหาเรื่องตาตกหน้าตกตรงนี้ด้วยนะครับผมตรงนี้ถ้าเราเติมหน้าผากขึ้นไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงนี้เต็มขึ้นนะครับแล้วก็สามารถยกบริเวณหน้าเนี่ยทั้งหน้าได้ด้วยส่วนอีกกลุ่มนึงก็จะเป็นเรื่องของแฟชั่นโงเห้งนะจะฉีดตามแบบเลยก็คืออยากจะได้แบบนูนประมาณไหนหน้าผากบริเวณตรงกลางหรือว่าด้านข้างอะไรเงี้ยครับหรือว่าบริเวณขมับเนี่ยก็สามารถมาคุยกันได้สำหรับใครที่สนใจจะปรับรูปหน้านะครับตั้งแต่บริเวณหน้าผากขมับบริเวณหน้าส่วนกลางนะครับร่องแก้มร่องน้ำหมากคางปากนะครับผมแก้มที่ตอบนะครับหรือว่าจะเป็นบริเวณมือเนี่ยก็มาปรึกษาหมอมิกได้ที่ Hora Clinic หมอมิกเข้าทุกวันจันทร์กับวันศุกร์เวลาบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่มนะครับผมใครสนใจก็มาพบกันได้ที่ Hora Clinic ครับ